สวัสดีกอไก่ สำหรับการเป็นดาราแล้ว หนึ่งในสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน ก็คือการได้เข้าไปเล่นหนังในฮอลลีวูด เพราะนอกจากจะเป็นการนำมาซึ่งชื่อเสียงเงินทองแล้ว ก็ยังเป็นเหมือนความสำเร็จสูงสุดของอาชีพอีกด้วย และหนึ่งในดาราสาวฮอลลีวูดที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่ง ก็คงหนีไม่พ้นนาตาลีวูด ซึ่งเธอไม่ได้มีชื่อแค่ในวงการบันเทิง แต่เพราะการเสียชีวิตของนาตาลีก็ยังเป็นปริศนา และคงเป็นที่พูดกันอยู่ถึงทุกวันนี้ สำหรับเรื่องราวของเธอจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรื่องราวของนาตาลีวูดเกิดขึ้นก่อนที่เธอจะเกิดซะอีก พ่อแม่ของนาตาลีเกิดที่ประเทศรัสเซีย แต่ได้อพยพย้ายออกมา ตั้งแต่ตอนยังเด็ก มาเรีย แม่ของนาตาลี มีความฝันที่จะเป็นนักแสดงหรือนักเต้น แต่ก็ไม่สามารถทำตามความฝันได้ ระหว่างนั้นเอง มาเรียก็ได้ไปพบกับหมอดูคนหนึ่ง โดยหมอดูคนนี้ได้ทำนายว่าลูกของเธอจะกลายเป็นคนที่มีหน้าตาสวย และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่ถึงแบบนั้นลูกของเธอก็จะตายจากการจมน้ำ เรียกว่าคำทำนายนี้ กลายเป็นสิ่งที่ฝังใจมาเรียมาโดยตลอด มาเรียกับสามีได้แต่งงานกัน และอพยพย้ายมาปักหลักที่ซานฟรานซิสโกประเทศอเมริกา นาตาลีได้เกิดที่นั่น และเมื่อนาตาลีเริ่มรู้เรื่อง สิ่งที่มาเรียมักจะทำเสมอ ก็คือการพานาตาลีไปโรงหนัง ที่นั่นมาเรียก็จะให้นาตาลีนั่งตัก และก็จะสอนเธอให้ดูเด็กๆที่ได้ขึ้นแสดงอยู่เสมอ หรืออย่างเวลาตอนจบของหนัง มาเรียก็จะบอกให้นาตาลียิ้มกับกล้องที่กำลังถ่ายคนดู ต้องบอกว่าความฝันของมาเรียถูกถ่ายทอดให้กับนาตาลีทุกวัน จนแล้ววันหนึ่งก็เกิดมีคนเห็นแววของนาตาลีเข้าจริงๆ และก็ชวนเธอไปเล่นหนังเรื่องแรก ตั้งแต่ก่อนที่เธออายุ5 ขวบซะอีก ซึ่งแม้จะเป็นการแสดงเล็กๆ แต่ก็มีผู้กำกับเกิดเห็นความสามารถของเด็กผู้หญิงคนนี้ และชวนเธอมาเล่นหนังเรื่องอื่นๆต่อ คำทำนายของมาเรียกำลังจะเป็นความจริง ลูกของเธอมีแววเป็นดาราที่โด่งดัง แต่นั่นก็ยิ่งทำให้เธอกังวลถึงคำทำนายที่สอง นั่นก็คือการตายจากการจมน้ำขึ้นไปอีก มาเรียได้ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ พร้อมสร้างให้นาตาลีกลัวน้ำอยู่ตลอด ทำให้นาตาลีไม่เคยเรียนว่ายน้ำและว่ายน้ำไม่ได้ ขนาดมีคนบอกว่า เวลานาตาลีสระผม เธอยังกลัวจมน้ำเลยด้วยซ้ำ การแสดงของนาตาลีถือว่าสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับอายุของเธอ และมาเรียก็เคี่ยวเข็ญไม่แพ้กัน ถึงขนาดว่ามีฉากที่นาตาลีต้องร้องไห้ แต่เธอร้องไม่ออก มาเรียจึงตัดสินใจจับผีเสื้อมาฉีกเป็นชิ้นๆต่อหน้านาตาลี เพื่อให้เธอร้องไห้ได้สมจริง การแสดงได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แม้ว่างานจะเยอะแค่ไหน กฎหมายก็มีระบุไว้ ว่าในคนที่อายุน้อยกว่า 18 ปี นักแสดงจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมงสำหรับเรียนหนังสือ นาตาลีได้เคยบอกไว้ว่าเธอรู้สึกผิดอยู่ตลอด ที่คนในกองต้องรอ 3 ชั่วโมง เพื่อให้เธอเรียนหนังสือจบ เพราะฉะนั้นเวลาที่ครูบอกหมดเวลา เธอจะรีบวิ่งกลับไปที่กองทันที แค่ตอนยังเด็ก นาตาลีก็ได้เล่นหนังไปหลายสิบเรื่องแล้ว และยังออกรายการโทรทัศน์อยู่บ่อยๆ จนพอเธอเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นได้สักพัก ชีวิตของเธอก็เข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะปกติบทที่เธอเล่น จะต้องเป็นบทเด็กใสซื่อ แต่ยิ่งนาตาลีโตเป็นผู้ใหญ่ บทของเธอก็ต้องเปลี่ยนไปตามวัย สำหรับดาราเด็ก นี่ถือเป็นจุดที่หลายคนไปต่อไม่ได้ สำหรับนาตาลีเอง เรียกว่ากระแสก็ตกอยู่เหมือนกัน เธอต้องพยายามหาบทใหม่ ในช่วงที่เกือบจะหลุดจากวงการแล้วนั่นเอง เธอก็ได้ไปเล่นหนังเรื่อง Splendor in the Grass เรื่องนี้ทำให้นาตาลีดังเป็นพลุแตกอีกครั้ง เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมาย และกลายเป็นที่สนใจของฮอลลีวูดเช่นเดิม เธอได้เล่นหนังอีกหลายเรื่อง ซึ่งหนังก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ในความสำเร็จของนาตาลีก็ไม่ได้มีความสวยงามไปทั้งหมด ในตอนที่เธออายุได้ 16 ปี มีข่าวหนาหูว่าเธอถูกข่มขืนโดยนักแสดงด้วยกัน ทำให้นาตาลีตกอยู่ในความกลัว และก็ไม่กล้าบอกตำรวจ หรืออย่างในเรื่องความรัก นาตาลีมีข่าวคบกับนักแสดงชายมากมาย จนตอนที่เธออายุได้ 18 ปี เธอก็ได้รู้จักกับโรเบิร์ต แวกเนอร์ นักแสดงชื่อดังของฮอลลีวูด ทั้งสองได้แต่งงานกัน แต่ก็อยู่กันได้ประมาณ 3 ปี ทั้งคู่ก็ออกมาประกาศว่าแยกกันอยู่ และได้หย่ากันในที่สุด ส่วนสาเหตุที่เลิกกันนั้น มีข่าวออกมาว่า นาตาลีได้ไปเจอแวกเนอร์กอดอยู่กับผู้ชายคนอื่น หลังจากหย่าแล้ว นาตาลีก็ได้ออกเดทกับคนอื่นอีกมากมาย อย่างไมเคิลเคน นักแสดงยอดฝีมือ ที่เล่นหนังให้กับคริสโตเฟอร์โนแลนอยู่หลายเรื่อง ก็เคยมีข่าวกับนาตาลีเช่นกัน สุดท้าย นาตาลีก็ได้พบรักกับริชาร์ด เกรกสัน และมีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่ง ชื่อนาตาชา แต่คบกันได้ไม่ถึง 3 ปี นาตาลีก็ได้หย่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอก็โสดอยู่ไม่นาน เพราะเธอก็ได้แต่งงานใหม่ ซึ่งก็ไม่ใช่กับใครที่ไหน แต่คือโรเบิร์ต แวกเนอร์ สามีคนแรกของเธอนั่นเอง เรื่องนี้ทำให้เธอกลายเป็นข่าวดังอย่างมาก เรียกว่าหลายคนแปลกใจกับการตัดสินใจของเธอ นาตาลีได้ให้กำเนิดลูกคนที่2ในอีก 2 ปีถัดมา แต่ถึงแบบนั้น นาตาลีก็มีข่าวว่าแอบมีชู้บ้างเป็นระยะระยะ ในด้านการแสดง หลังเธอมีลูก เธอได้เล่นหนังลดลง อาจจะด้วยเพราะอายุที่มากขึ้น ทำให้นาตาลีไม่ดังเหมือนเมื่อก่อน เธอจึงไปออกรายการโทรทัศน์ ซึ่งดูจะเข้ากับบทบาทของเธอมากกว่า จนในช่วงปี 1980 นาตาลีได้ถูกชักชวนให้ไปเล่นหนังเรื่อง Brainstorm หนังไซไฟ โดยได้เล่นคู่กับคริสโตเฟอร์ วอลเกน นักแสดงชื่อดังอีกคนหนึ่ง ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันนั้น ก็มีข่าวออกมาว่า ทั้งสองคนดูจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าเพื่อนร่วมงาน การถ่ายทำเรื่อง Brainstorm ก็ดูราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร จนการถ่ายทำใกล้จะจบลง ก็ถึงวันขอบคุณพระเจ้า นาตาลีกับแวกเนอร์ มีแผนจะพักผ่อนที่เกาะแคทาลีนาบนเรือยอชต์ของพวกเขาที่ตั้งชื่อว่าสเปนเดอร์ และไม่รู้นึกยังไง แวกเนอร์ก็ชวนวอลเกนไปในทริปนี้กับนาตาลีด้วย ทำให้ในการเที่ยวครั้งนี้ มีผู้ร่วมเดินทางคือนาตาลี แวกเนอร์ วอลเกน และกัปตันเรือที่ชื่อว่าเดเวนรวม 4 คน ใครจะไปคิดว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับการเดินทางของนาตาลี เพราะในระหว่างการพักผ่อน อยู่ๆในค่ำคืนหนึ่ง นาตาลีก็ได้หายตัวไปจากเรือสเปนเดอร์ ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่านาตาลีไปอยู่ไหน จนในเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน 1981 เวลา 8 โมง ก็มีคนไปพบร่างของเธอลอยอยู่ห่างจากเรือสเปนเดอร์ประมาณกิโลครึ่ง เท่านั้นไม่พอ ร่างของเธอยังเต็มไปด้วยรอยแผลฟกช้ำ รวมถึงรอยแผลที่บริเวณใบหน้า จากการตรวจระดับเลือด พบว่าค่าแอลกอฮอล์ของนาตาลีอยู่ในระดับที่สูงมาก เรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวใหญ่โต เพราะมีดาราชื่อดังของฮอลลีวูดเกี่ยวข้องถึง 3 คนในเรื่องนี้ ในตอนแรก แวกเนอร์ได้ออกมาให้การปฏิเสธ ว่านาตาลีกับเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันระหว่างอยู่บนเรือ นั่นทำให้ตำรวจสรุปว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตของนาตาลี เป็นการจมน้ำจากอุบัติเหตุ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เดเวนกัปตันเรือในวันนั้นได้ออกมาให้การใหม่ โดยบอกว่าแท้ที่จริงแล้ว ในวันนั้น นาตาลีได้ทะเลาะกับแวกเนอร์อย่างหนัก โดยเรื่องที่ทะเลาะก็เกิดจากการหึงหวง คือแวกเนอร์สงสัยว่านาตาลีไปแอบมีความสัมพันธ์กับวอลเกนหรือเปล่า การออกมาของเดเวนเหมือนเป็นการขุดเรื่องของนาตาลีให้กลับมาโด่งดังอีกครั้ง ทั้งแวกเนอร์กับวอลเกนได้กลายเป็นที่จับตามองของทั้งนักข่าวและตำรวจ ซึ่งสุดท้ายแวกเนอร์ก็ได้ออกมายอมรับ ว่าเขามีปากเสียงกับนาตาลีในคืนวันเกิดเหตุ แล้วเรื่องจริงๆเป็นอย่างไร นาตาลีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ หรือจากสาเหตุอื่น มาหาคำตอบได้ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ